เพื่อเป็นการต้อนรับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องต้นข้าวสุปรียาค่ะ
ขอต้อนรับ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านเข้าสู่ ดินแดนแห่งเสียงเพลงไทยลูกทุ่งที่ขุนทวินหา บทเพลงลูกทุ่งภาคกลางอันทรงคุณค่า ที่จืดจางห่างหายไปนาน ปีแล้วปีเล่า ปีเก่าปีใหม่ บทเพลงชั้นเยี่ยม จากงานเขียนของบรมครูชั้นยอดของเมืองไทย ที่ทุกท่านต่างเฝ้ารอคอยเมล็ดพันธุ์ลูกทุ่งสายพันธุ์ใหม่มาสืบสาน หากหัวใจทุกดวงของท่านพร้อม ขอรอยยิ้มหวานๆ ผสานเสียงปรบมือต้อนรับ ธิดาลูกทุ่งสาว ต้นข้าวสุปรียา
มีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญที่ความฝันส่งกาเชิญให้มาระวัง และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณนะความบังเอิญที่แนะนำเธอสู่ใจ มั่น คงเสมอ ใจขานชื่อเธอตลอดเวลา ถึงแม้รู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังไกล ไม่เคยเลิกฝัน ถึงแม้มีแรงต้านใจ ช่วยคอยคุ้มกัน ความฝันรอฉันได้ไหม อย่าเดินเลือกเส้นทางใหม่ ระหว่างที่ใจตามฝัน จนกว่าคู่ควรได้มา ผิด มากแค่ไหน ขอสวัสดีนะคะพ่อแม่ทุกๆท่านนะคะ ก็ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ มันไม่มีสัญญาณขอโทษด้วยนะคะ ขออภัยด้วยมากๆเลยนะคะโอ้โหเพลงแรกก็ <laughs> เกิดปัญหาขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวหนูขอแก้ไขปัญหาสักนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนะคะขอโทษนะคะแม่ๆพ่อทุกๆคนเลยนะคะ
เครื่องเป็นไรเครื่องเปิดเป็นไรเนาะ เครื่องเปิดเป็นปัญหา เครื่องเปิด sound เป็นปัญหา เครื่องเปิด sound เป็นปัญหามันไม่มีนี่ไง ยกเว้นว่าไปเปิด sound ในมือถือก็จะมีปัญหา เล่นสดเลยเล่นสดเลย ดนตรีสดเลยไง
ทดสอบ เอา น้องต้นข้าวจ๋า เดี๋ยวขออนุญาตพูดกันนิดนึงละกันไหนๆมาแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรวันนี้เรียกได้ว่าเป็นวันดีนอกจากว่าเราจะได้มา Happy Birthday พี่เดือนและเจ้าของบ้านนะคะพี่เดือนเจ้าของโรงงาน
ค่ะ
SSJ ไส้กรอกท่าม่วงแห่งนี้แล้วเอาอย่างนี้ระหว่างรอในเรื่องของเอฟเฟกต์เนาะให้น้องต้นข้าวช่วยอวยพรให้กับพี่เดือนหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
พี่เดือนอยู่ไหนจ๊ะ
พี่ โอ้โห
พี่เดือนจ๋า
อยู่ตรงไหนอะคะ
เอ๊ะนู่นนู่นด้านนู้นด้านนู้นพี่เดือนจ๋าน้องต้นข้าวจะขอ ทดสอบอ่ะน้องต้นข้าวจะขอ Happy Birthday พี่เดือนพี่เดือนยิ้มสวยๆรอรับคำ Happy Birthday เลยนะพี่เดือนชูมือตรงนั้นแล้วค่ะน้องต้นข้าวจ๋า
แป๊บหนึ่งนะคะ หนูมองหาพี่เดือนอยู่ ตรงไหนอะคะ หนูมองไม่เห็น
สวยที่สุดในงานกำลังเดินมาแล้ว
โอเคค่ะ อ๋อ ตรงนู้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคนที่สวยที่สุดในงานค่ะ
ค่ะกำลังเดินมา สวัสดีนะคะ พี่เดือนค่ะ เรายังไม่เคยเจอกันนะคะ เป็นการเจอกันครั้งแรก ขอให้วันนี้เป็นวันเกิดพี่เดือนนะคะ ขอให้พี่เดือนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาเยอะๆนะคะ แล้วก็รอบหน้าก็จ้างหนูมาอีกนะคะ ถ้ามีเงินทอง
โอ้โหหวานขนาดนี้
มีเงินทองเยอะๆนะคะ
พี่เดือนโอเคไหมคะ
จ้างหนูมาอีกนะคะพี่เดือนงานหน้า
พี่เดือนโอเคไหมคะรอบหน้างานนะพี่เดือนบอกโอเคค่ะ
โอเคนะคะโอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
พี่เดือนมาหาถึงที่เลยนะคะน้องต้นข้าวค่ะ
สวัสดีค่ะ
หาพี่เดือนหน่อยได้นะคะ FC ตัวจริงพี่เดือนบอกว่าพี่เดือนก็ติดตามผลงานของน้องต้นข้าวนะคะในตั้งแต่ รายการศึกดวลเพลงชิงทุนนะคะจนน้องเนี่ยได้คว้าแชมป์ถึง68สมัยโอ้โหมีจับไม้จับมือด้วยพี่เดือนได้จับมือน้องต้นข้าวแล้วนำพาความชื่นใจมาให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยขอบคุณนะคะขอบคุณพี่เดือนนะคะน้องต้นข้าวด้วย
ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ
<laughs> เห็น ได้เลยค่ะได้เลยค่ะระหว่างนี้ FC ทั้งหลายค่ะเดี๋ยวใครอยากจะถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวเนาะเดี๋ยวต่อแถวพี่เดือนนะคะ อันนี้หยอกเล่นเนาะ ขอบคุณพี่เดือนนะคะสวยที่สุดในงานเลยแล้วก็ใจดีด้วยเมื่อเช้านี้มีกิจกรรมมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นในขั้นตอนของพิธีการบวชพระนะคะแล้วก็ยังมีการมอบของให้กับพี่น้องบ้านดอนเขว้าด้วยนะคะน้องต้นข้าวค่ะขอพูดคุยกันสักเล็กน้อย
ได้เลย
ในช่วงนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เก่งมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
นะคะ คว้าแชมป์ถึง68สมัยหนูรู้ไหมหนูเป็นขวัญใจของกาญจนบุรีเหลือเกิน
โอ้โห ดีใจมากๆเลยค่ะ
ใช่ไหมคะพี่น้องคะใครเป็น FC น้องต้นข้าวขอเสียงปรบมืออีกครั้งได้ไหมคะ
โอ้โห ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
กำลังใจล้นเหลือขนาดนี้ทุกคนบอกว่าเอาจริงๆถ้าลองทั้งคืนเนี่ยก็อยู่ฟังได้นะ
โอ้โห ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
วันนี้มีเตรียมเพลงอะไรที่จะมามอบให้กับพวกเราบ้างคะ
มีวันนี้มีหลายบทเพลงเลยค่ะ ที่อยากมามอบให้แม่ๆทุกๆคนฟังนะคะ แล้วก็มีบทเพลงพิเศษที่หนูเผลอได้ยินมาเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
มีเพลงหนึ่งค่ะ เป็นเพลงที่ยังไม่เคยร้องที่ไหนเลย นอกจากในรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ กับเปิดหมวก
นั่นไงเซอร์ไพรส์แล้วนะ
ค่ะ เป็นใช่ค่ะ เป็นบทเพลงเดียวเลยที่ร้องที่นี่ที่แรก
ตั้งใจมามอบให้กับพี่น้องบ้านดอนเขว้าด้วยนะคะแล้วก็
ใช่เลยค่ะ
FC ทุกท่านเลยเนาะที่เดินทางมาร่วม ต้อนรับน้องต้นข้าวที่นี่ ค่ะ แล้วก็นอกจากบทเพลงนะคะหลังจากนี้น้องต้นข้าวมีไป ร่วมคอนเสิร์ตที่ไหนอีกบ้างไหมคะเผื่อ FC อยากจะตามไป ให้กำลังใจ
หนูเนี่ยจำคิวงานตัวเองไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเยอะมากๆเลยเราก็เลยมีเพจค่ะ เราตั้ง
ค่ะ